สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมานั่งรถไฟฟ้าสีเหลืองกันนะครับ วันนี้จะมาลองขึ้นที่สถานีศรีเอี่ยมนะครับ ถ้าใครมาทางบรรณาตรงสถานีศรีเอี่ยมจะมีตึกจอดรถให้บริการด้วยนะครับ ก็วนเข้ามาทางที่จะตรงไปทางศรีนครินทร์แล้วเราก็จะเลี้ยวเข้ามาตรงอาคารจอดรถนะครับ ตามที่มีคนทำคลิปเอาไว้บอกว่าให้ตรงขึ้นไปที่ชั้นสามได้เลยจะเป็นชั้นที่เชื่อมกับ ตัว อาคารของ รถไฟฟ้าพอดีนะครับ นี่เราวนมาถึงชั้นสามและก็คนก็จะมาจอดกันชั้นนี้ พอลงจากรถมาปุ๊บก็เดินถึงตัวสถานีได้เลยนะครับ รถไฟฟ้าสีเหลืองนะครับ ให้บริการ ระหว่างถนนศรีนครินทร์ถึงถนนลาดพร้าวนะครับ อันนี้เห็นว่าตัวอาคารจอดรถกับสถานีติดกันเลยนะครับ สามารถเดินถึงกันได้ ถ้าในอนาคตเปิดใช้บริการใครที่ใครที่มีรถก็แนะนำมาจอดที่ตึกจอดรถที่นี่นะครับ สถานีปลายทางของเส้น ศรีนครินทร์นะครับ จะสุดที่สถานีสำโรง ส่วนสถานีปลายทางของเส้นลาดพร้าวจะสุดที่สถานีลาดพร้าวนะครับ ตามที่ได้ข้อมูลมาสถานีลาดพร้าวจะไม่ได้ อยู่ติดกับ เอ็ม อาร์ ที นะครับ จะต้องใช้เวลาเดินประมาณ สิบ นาที หรือว่านั่งรถประมาณ หนึ่ง ป้ายรถเมล์นะครับ ก็ สิบ นาทีก็ไกลอยู่เนาะ โอเค ส่วนอาคารจอดรถนะครับ จะเปิดให้บริการตั้งแต่ตีห้าถึงสี่ทุ่ม เวลาเดินผ่าน เราต้องเดินผ่านตัว ตรงเครื่องสแกนด้วยนะครับ ที่สังเกตมาคือถ้าเป็นสถานีที่คนน้อยๆนะครับ พนักงานจะแนะนำให้เราไปกด บัตรที่ตู้ได้เลย แต่ถ้าเป็นสถานีที่คนเยอะๆนะครับ ก็จะมีพนักงานยืนแจกบัตรให้เลยนะครับ วิธีเข้าก็สแกนบัตรเหมือนรถไฟฟ้าปกติ ตอนออกก็เป็นเสียบบัตรนะครับ และตัว ที่กั้นก็จะยกขึ้นก็เหมือนรถไฟฟ้าปกตินะครับ ขึ้นมาบนสถานีก็จะมีตัว กระจกกั้นนะครับ และประตูก็จะเป็นประตูอัตโนมัติตอนที่แบบ รถมาถึง ตรงพื้นทางเข้าออกนะครับ ก็จะมีตัวลูกศรสัญลักษณ์ว่า ยืนรอตรงไหนทางเข้าทางออกยังไงนะครับ ก็เหมือนรถไฟฟ้าที่ ทุกคนใช้บริการกันนะครับ ในฝั่งตรงข้ามจะเห็นวัดศรีเอี่ยมนะครับ วิวค่อนข้างดีอยู่ แล้วก็ตรง สถานีนะครับ ก็จะมีตัวป้ายบอกเวลาว่าอีกกี่นาทีรถจะมาถึงนะครับ แล้วก็มีตัวนาฬิกา รถไฟฟ้าสีเหลืองนะครับ เป็นรถรุ่นใหม่ที่ไม่มีคนขับนะครับ ดังนั้นหัวขบวนกับท้ายขบวน ตอนแรกเข้าใจว่ามันจะเป็นกระจกแล้วแบบสุดเห็นวิวเลย แต่ไม่ใช่นะครับ มันจะมีตัว เอ่อ น่าจะเป็นแบบเหมือนกับตัวเครื่องยนต์อยู่ทางด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ มันก็จะแบบไม่ได้เห็นวิว หน้ากระจกขนาดนั้นนะครับ ตัวขบวนจะมีอยู่แค่ สี่ โบกี้นะครับ ก็เท่าที่อ่านรีวิวมาก็บอกว่าที่นั่งน้อย เอ่อ แล้วก็ค่อนข้างแคบ ขออภัยที่ไม่สามารถถ่ายให้ดูด้านในได้นะครับ พอดีมาวันที่แบบคนเยอะทั้งขาไปขากลับเลย ก็เลยได้แต่บรรยายให้ฟังนะครับ อันนี้รถมาถึงแล้ว ตัวป้ายบอกสถานีนะครับ ยังเป็นตัวแบบไฟวิ่งนะครับ ไม่ใช่แบบอัตโนมัติเหมือนแบบ บี ที เอส ในเมืองนะครับ แต่ก็จะมีประกาศจะเป็นประกาศเหมือนกันเด๊ะเลยนะครับ ในตัวรถไฟเท่าที่เห็นก็ที่นั่งน้อยอย่างที่ที่คนรีวิวไว้นะครับ แล้วก็ตัวมือจับก็ค่อนข้างสูงเหมือนกัน ส่วนช่วงระหว่างขบวนก็จะแบบก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์นะครับ มันจะไม่เหมือน บี ที เอส ในเมืองที่แบบตรงช่วงระหว่างขบวนมันยืนได้อะไรเงี้ย มันจะแต่ตรงนี้มันจะแคบๆหน่อยนะครับ จะเป็นตัวแบบตัวเครื่องยนต์ สถานีที่เรามาลงวันนี้นะครับ คือสถานีสวนหลวงรเก้านะครับ ถ้าใครจะไปซีคอนสแควร์นะครับ ก็จะมีร่มให้บริการ เพราะว่าระหว่างทางเดินไปตัวห้างนะครับ จะไม่มีตัวที่กันแดดหรือว่าเงาตึกอะไรเงี้ย ก็ถามว่ามีประโยชน์ไหมผมว่ามีประโยชน์นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงฝนตกยิ่งแบบโอเคเลย ก็จะมีจุดคืนร่มตอนก่อนถึงห้างนะครับ ส่วนถ้าใครจะมาจากทางห้างก็สามารถหยิบร่มแล้วก็ไปคืนตรงตัวสถานีได้นะครับ อันนี้ที่เล่าไปนะครับว่าเป็นถ้าเป็นอยู่หน้าสุด มันก็จะไม่ได้แบบชิดกระจกมาก มันจะมีส่วนของเครื่องยนต์อะไรนี้ครับ แต่ก็เห็นวิวชัดอยู่ อพอเรากลับเข้ามาในตัวอาคารนะครับ ก็จะมีตัวเครื่องชำระค่าที่จอดรถนะครับ ก็ตอนนี้ยังให้บริการฟรีอยู่แต่ในอนาคตก็คิดว่าน่าจะต้องชำระเงิน ถือว่าโอเคนะครับ ใครอยากจะมาลองนั่งมาลองใช้บริการที่จอดรถฟรีช่วงนี้ก็แนะนำเลยนะครับ สถานีศรีเอี่ยมครับ